สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะยีนลีวาย501มือ2รหัส 98 ขนาดวัดจริงเอว34 ยาวทั้งตัว 45 ปลายขา 8.5 made in โคลัมเบียนะฮะ ราคา 850 บาท สีด้านหลังนะครับ ให้ดูสีด้านหลังนะฮะ จะสังเกตเห็นได้ว่ากางเกงยีนลีวาย501 เนี่ยนะครับ จะใช้ด้ายเย็บที่กระเป๋าหลังเนี่ยสองสีนะครับ จะมีแนวตั้งและแนวนอนที่สีจะไม่เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นเอกลักษณ์และเป็น original ของรีวายเลยครับมาดูสีด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดู detail ด้านในหน่อยนะฮะ ดู detail ด้านในกัน เกงตัวนี้เป็นป้ายแคร์หนึ่งใบนะครับ เป็นรุ่นป้ายแคร์หนึ่งใบ ซึ่งจะบอก เป็นรุ่นป้ายแคร์หนึ่งใบนะฮะ จะมีบอกพวกเลขรหัสวันเดือนปีที่ผลิต แล้วก็เลขกระดุมหรือเลขรหัสสถานที่ผลิตที่ด้านหลังป้ายแล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะบอกที่มานะฮะ Made in Colombia นะฮะ แล้วก็ WPL 423 WPL 423 นี้ออกจากรัฐบาลกลางของอเมริกาออกให้กับพวกบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็เกี่ยวกับขนสัตว์นะครับ นี่นะครับจะบอกขนาดไซส์ W 34 L 36นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงผมขอรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe ทางช่องทาง YouTube กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ กางเกงตัวนี้นะครับ เป็นสี blue เข้มๆนะ เป็นเนื้อทรายนะครับ หนาๆนุ่มๆนะครับ ราคา 850 บาทเท่านั้นเองนะฮะมีตำหนิตรงนี้นะครับ ที่ป้ายหลังตรงนี้ไม่มีนะครับตำหนิตรงเกงตัวนี้ที่ป้ายหลังนี้ไม่มีนะครับ แต่สภาพเต็มๆนะฮะสภาพแน่นเต็มนะฮะงานปลายขานะครับเดี๋ยวผมให้ดูงานปลายขาหน่อย งานปลายขาเป็นงานปลายขาเย็บแบบนี้นะครับ เย็บแบบธรรมดานะฮะ นี่นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ